สวัสดีครับวันนี้เจ๊จะมาทำแซลมอนราดซอสเทอริยากิและแซลมอนราดซอสน้ำปลาของเชสเตอร์วิธีทำง่ายๆไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นเนื้อปลาแซลมอนติดหนังนะครับชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ครับน้ำหนัก350 กรัมให้เราผ่าครึ่ง ได้แล้วนะครับ2ชิ้นชิ้นนี้แจ็คจะราดซอสเทอริยากิ ส่วนชิ้นนี้แจ็คจะราดซอสน้ำปลานะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆให้เราโรยเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของปลา ทาเกลือป่นให้ทั่วๆครับ พอทาทั่วแล้วให้เราพักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา10 นาที ระหว่างนี้ก็ให้เราตั้งน้ำเตรียมต้มผักเคียง ผักเคียงของแจ็คก็จะมีบรอกโคลีแครอทข้าวโพดอ่อนปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วต้มผักได้เลยครับ ผ่านไป5 นาทีผักสุกแล้วตักขึ้นได้เลยครับ นำมาน็อกในน้ำเย็นผักจะได้สีสวยและคงความกรอบครับ ตอนนี้เราพักปลาครบ10 นาทีแล้วนะครับขั้นตอนต่อจากนี้ให้เรานำมาคลุกกับแป้งมัน ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ คลุกแป้งมันให้ทั่วๆแบบนี้ครับแล้วก็ตบออก แค่นี้ก็พอแล้วครับ นี่ก็คือปลาทั้ง2ชิ้นที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย แค่นี้พอครับ แล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อน กลิ้งน้ำมันไปทั่วๆครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับวางปลาลงไปได้เลย ให้เอาส่วนหนังลงก่อนนะครับ ให้เราใช้มือกดๆหนังปลาให้โดนกับกระทะนะครับ ตอนนี้หนังปลาก็กรอบแล้วนะครับให้เราพลิกกลับด้านทำให้กรอบทุกด้านเลยนะครับจะได้อร่อย ตอนนี้ปลาของเราก็สุกกรอบครบทุกด้านแล้วนะครับคีบขึ้นได้เลย สวยงามมากๆเลยครับ จานนี้แจ็คจะทำเป็นแซลมอนเทอริยากินะครับ พอวางปลาลงไปแล้วโรยพริกไทยเล็กน้อย ทีนี้ก็ให้เราตามด้วยซอสเทอริยากิของเชสเตอร์วันก่อนแจ็คไปกินข้าวอบไก่ย่างที่ร้านมาแล้วติดใจชอบซอสอันนี้มากแจ็คก็เลยซื้อกลับมาลองทำกินเองที่บ้านขวดเขาก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับใช้งานง่ายไม่เลอะเทอะเขาบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อยแจ็คเลยเอามากินกับปลาแซลมอนซะเลย โรยงาขาวคั่วเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแซลม่อนเทอริยากิ ส่วนจานนี้แจ็คจะทำเป็นแซลมอนราดซอสน้ำปลานะครับ วางปลาลงไปได้เลย ทีนี้ก็ให้เราราดด้วยซอสน้ำปลาของเชสเตอร์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซอสที่ขึ้นชื่อของเชสเตอร์เหมือนกันเห็นเขาวางขายด้วยเลยซื้อมาลองทำด้วยเลย ราดลงไปได้เลย ฉ่ำๆเลยนะครับชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแซลมอนราดซอสน้ำปลา ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง2เมนูนะครับมาชิมกันได้เลย เนื้อปลา ว้าว นี่ครับ เข้ากันมากๆเลยครับซอสอร่อยปลาอร่อยหนังกรอบมากอีกคำครับ นี่ ซอสคือรสชาติเข้มข้นเหมือนกินที่ร้านเลยต่อไปแซลมอนราดซอสน้ำปลา ซอสแบบฉ่ำๆเลยครับ กลิ่นหอมมากๆซอส นี่ครับ ดีเลย อร่อยมากครับ ซอสเขากลมกล่อมมาก ทานผักด้วยครับ ทั้ง2เมนูนี้อร่อยมากๆเลยครับ ทางบ้านลองไปหาซื้อมาทำทานกันดูนะครับ โดยเฉพาะซอส2ขวดนี้เลย ทั้งซอสเทอริยากิและซอสน้ำปลาของเชสเตอร์ นอกจากจะเอามาราดกินแบบแจ็คแล้วเนี่ย ยังสามารถเอาไปหมักปรุงรสหรือจิ้มกินกับเมนูอื่นๆได้ด้วยนะครับ เขามีขายที่ร้านเชสเตอร์เลย วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ